คุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยนะครับได้ออกมาชี้แจงแถลงไขเพราะวันนี้เนี่ยผมบอกแล้วไง ผมพูดแล้วว่าพอแจก นะครับเฟสแรก นะครับจะถามถึงเฟสที่สองเฟสที่สองจะต้องกดดัน ว่าคุณต้องบอกไทม์ไลน์ชัดเจนว่าเฟสที่สองเมื่อไหร่สุดท้ายก็ สังคมก็ร่วมกันนะครับกดดันจริงๆว่าโอเคเฟสแรกได้แล้วเฟสที่สองถ้าลงทะเบียนเสร็จเนี่ยนะคุณต้องบอกกำหนดไทม์ไลน์นะว่าจะแจกเราเมื่อไหร่และสุดท้ายก็จริงกระแสสังคมก็บีบรัฐรัฐบาลว่าให้คายคำตอบมา ว่าสรุปแล้วเนี่ย ลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเออนะจะแจกกันเมื่อไหร่ นะแม้กระทั่งล่าสุดก็บอกว่าผู้มีสมาร์ทโฟนเลื่อนกำหนดการลงทะเบียนแบบไม่มี หมายกำหนดการอะไรก็แล้วแต่ถ้าลองมีหมายกำหนดการสิหมายกำหนดการแจกที่แน่นอนน่ะจะโดนกดดันจากประชาชนซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะ วันนี้ คำว่าทั่วหน้าตั้งแต่แรกเนี่ย คือคือคือต้องอธิบายรัฐบาลก็พยายาม นะในส่วนหนึ่งรัฐบาลก็พยายามนะไม่ใช่ไม่พยายามจนได้แจก นะจนได้แจกเป็นเงินสดไม่ใช่เงินดิจิตอลนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ตรงปก ไม่ตรงปกตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่เงินของที่มาของเงินวิธีการแจกล่าสุดเนี่ยพาดหัวกันทุกหัวเลยสำหรับสำนักข่าวออนไลน์ก็บอกว่าเอ้ยประชาชนเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์มาว่าไหนเป็นการกำหนดกลุ่มในการใช้จ่ายว่าจะใช้จ่ายห้ามใช้จ่ายอะไรบ้างวันนี้นะครับ ภูมิธรรมเวชยชัยก็ออกมาว่าวันนี้ก็แล้วแต่ประชาชนนะได้เงินหมื่นแล้วคุณจะไปใช้จ่ายอะไรคุณจะไปจับจ่ายอะไรค่าใช้จ่ายหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลวันนี้หนังคนละม้วนกันเลยกับเผ่าภูมิหนังคนละม้วนเลยกับ นะครับยุทธศาสตร์ นะครับนโยบายเรือธง หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลอันนี้เป็นข่าวที่เอามาเล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลายคนจะมองว่ามันเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจหรือเป็นการแจกเงินธรรมดาทั่วไป นะครับ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์ไป แต่รัฐบาลเขาบอกว่าวันนี้เนี่ย พายุหมุนทางเศรษฐกิจกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว เออนะส่วนมันจะหักล้างกับคำพูดของคุณเผ่าภูมิว่ามันต้องกำหนดกลุ่มให้ชัดเจน ต้องลงไปเนี่ยนะลงไปทั้ง สี่แสน ห้าแสน ล้านวันนี้เนี่ยสวนทางคำพูดของคุณเผ่าภูมิหมดเลยตรรกะของคุณเผ่าภูมิเนี่ยให้ลืมไปก่อนนะครับทุกคนต้องลืมนะทุกคนต้องลืมทุกคนต้องฟังนายกคนเดียวก็คือนายกอุ๊งอิ๊งนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าวันนี้เป็นพายุหมุน พายุตรงไหน พายุที่เชียงใหม่พายุที่เชียงรายพูดกันขำๆนะทำไมมันไม่ลงนะครับในเรื่องของเงิน ดิจิตอลนั่นเองนะ หลายคนก็บอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าบอกพายุหมุนก็อาจจะพูดไม่ได้เต็มปากว่าพายุหมุนหรือไม่ อ้าวถ้าบอกว่าเงินดิจิตอลไหม ก็พูดได้เต็มปากว่าตอนนี้เป็นเงินสด แต่แน่นอนพอหลังจากแจกเงินสดนายกก็ออกมาแล้วก็ถามนะครับไปยังประชาชนแล้วก็พูดพยายามพูดว่ายังไงเงินดิจิตอลเดินหน้า นะครับเดินหน้าให้ประชาชนนะทั้งประเทศได้เรียนรู้การใช้เงินแบบใหม่ การใช้เงินแบบในระบบบล็อกเชนนะครับการใช้เงินในระบบดิจิตอลเพื่อให้ประเทศไทยก้าวไปสู่ยุคดิจิตอลเต็มตัวอย่างภาคภูมิใจวันนี้เนี่ย <laughs> กลุ่มเปราะไม่บางเนี่ย นั่งน้ำลายไหลกันหน้าทีวีกันไม่รู้ต่อนะครับพยายามวันนี้ถามว่าเขายินดีไหมกับกลุ่มเปราะบางกับกลุ่ม คนพิการที่ได้เงินหมื่นเขายินดีแต่ในฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่งอ่ะคุณเข้าใจไหมว่าเงินเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นภาษีประชาชน นะประชาชนอีกสามสิบกว่าล้านคนเขาก็อยากได้ เขาอยากได้นะ ผมถึงบอกว่าอันตรายมากกับการสัญญิงสัญญาว่าจะให้ประชาชนเนี่ย จากการแจกเงินเนี่ยนะ สำคัญมากๆแล้วนะคุณต้องอย่าลืมนะวันนี้เนี่ยการแจกเงินมันให้ได้ได้มาซึ่งการคะแนนเสียงหรือประชานิยมมันก็ถูกต้องนะ ยังมีสื่อไปสัมภาษณ์ยายยายบอกว่านะขอให้รัฐบาลนี้อยู่ยาวๆนานๆไปนะครับเออ เท่าที่จะนานได้ให้รัฐบาลนี้เจริญรุ่งเรืองไปแต่คุณอย่าลืมอย่าลืมว่าการแจกเงินถ้าไม่ทั่วถึงไม่ทั่วถึงนะกลุ่มเปราะบางเนี่ยแจกไปแล้วแต่กลุ่มเปราะไม่บางเนี่ยยังไม่ได้แจกและนั่งดูด้วยความ ด้วยความดีใจอ่ะก็เห็นคน ยากคนจนได้ก่อนอ่ะแต่แน่นอน ความหวังว่าตัวเองว่าจะได้เหมือนกับเขาเนี่ยมันก็ต้องมี เพราะคำถามลึกๆในใจของประชาชนอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนที่บอกว่าจะแจกกันทั่วหน้าเนี่ยนะเขาจะถามว่าเงินที่แจกก็คือเงินภาษีประชาชนเอาไอ้แจกไปแล้วไอ้เราก็ต้องร่วมกันใช้หนี้ไม่ได้เป็นเงินของรัฐบาลเพราะฉะนั้น ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันถ้าพัดจับพัดจับผูเฟสสองไม่เกิดนี่บรรลัยเลยนะผมบอกเลยนะ ว่าบรรลัยเลยเฟสสองไม่เกิดเนี่ยคืออารมณ์เหมือนแนวแนวโมโหหิวอ่ะนึกว่าออกไหมประชาชนตอนเนี้ย นะเขาก็ขึ้นกันหน้าเฟซแชร์กันว่าเอาแล้วกลุ่มเปราะไม่บางเนี่ยสรุปไม่มีกำหนดการใช่ไหม นี่ครับ สวัสดีคุณโชคนะครับสวัสดีสหายอึ่งนะฮะสวัสดี user เก้าสามเก้านะครับ เนี่ยเหมือนกับคุณโชคดีบอกสวัสดีพี่สมหมายนะครับสวัสดีคุณ คุณสัตว์ใหญ่นะครับสวัสดีคุณมานิตนะครับสวัสดีความทรงจำสีจางๆนะครับ มันจะมันจะเกิดความไม่เท่าเทียมไงประเด็นน่ะ คือที่ประชาชนเรียกร้องเนี่ยประชาชนยินดีหมดเลยนะเรื่องการแจกเงินเห็นปะหลังๆจะไม่มีใครขัดเพราะยังไงแจกก็คือแจกนะแล้วก็มันมันก็ทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้จริงแต่ถามว่า คำถามเราต้อง ถามกันอย่างมีเหตุมีผลว่ามันเป็นพายุหมุนไหม มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่า นะครับหลังจากแจกวุบเดียวหรือแจกวุบไปเหมือนวุบไปแล้วหายไปเลยเหมือนโยนเงินนะครับแสนสองแสนล้านลงทะเลแล้วก็หายไปเลยไม่มีการ สัญญาณว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อย่างใดหลายคนก็บอกว่ากระตุ้นยังไง เจ้าหนี้มายืนรออยู่หน้าบ้านแล้วมันจะกระตุ้นให้ใคร คุณเข้าใจไหมสิ่งที่ว่าคือตอนนี้ผมพยายามนะฮะสวัสดีคุณธนพัฒน์นะครับพยายามสะท้อนนะในเรื่องของเชิงเศรษฐกิจว่ากระตุ้นได้จริงไหม แต่ถ้าอย่างที่คุณเผ่าภูมิบอกว่าถ้ากระแทกไป สี่แสนห้าหมื่น ล้านกระตุ้นได้จริงไหมวูบเดียว กระตุ้นได้จริงหรือเปล่าก็ยังไม่มั่นใจเลยแต่คราวนี้พอขยักขย่อนในการในการแจกเนี่ยเพราะว่าเนื่องด้วยว่าเราก็รู้กันทั้งประเทศว่ารัฐบาลยังไม่มีตังค์ถูกต้องถูกต้องไหมรัฐบาลยังไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่มีเงินเนี่ยมันก็กระอักกระอ่วนที่จะพูดว่าจะแจกเฟสสองเมื่อไหร่นะครับและจะแจกได้วันไหนอย่างเงี้ย คุณธเนศสวัสดีนะครับ คุณยาสุสวัสดีครับแต่ยืนยันมานะครับยังไงยืนยันนอนยันนั่งยันตรงนี้เลยและสัญญาณออกมาชัดเจนมากๆชัดเจนจริงๆแล้วอย่าอย่าคิด น้อยใจกัน อย่าคิดน้อยใจกันนะครับเพราะเฟสสองกลุ่มเปราะไม่บางเนี่ย เขาจะแจกเป็นดิจิตอลนะและกำหนดกลุ่มในการใช้เงินด้วย นะแต่ในเฟสแรกเนี่ยเขาไม่กำหนดกลุ่มคุณเข้าใจไหมเนี่ยคำถามเหล่านี้ไม่กำหนดกลุ่มเอาไปใช้จ่ายอะไรก็ได้เจ้าหนี้มารอหน้าบ้านอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันฟรีสไตล์จนเผ่าภูมิต้องออกมาพูด อ่าภูมิธรรมต้องออกมาพูดวันนี้ว่าประชาชนจะใช้จ่ายอะไรก็ได้ซึ่งเดี๋ยวมันจะย้อนแย้งกับเฟสสอง ประชาชนจะตั้งคำถามทำไมไม่เหมือนกันเพราะเฟสหนึ่งนี่เงินสดไม่ควบคุมกลุ่มเป้าหมายในการที่จะไปใช้เงินแต่เฟสสองเนี่ยมีกรอบ นะครับและจ่ายเป็นดิจิตอลไม่ใช่เงินสด ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะรัฐบาลยังคงเดินหน้าและให้นโยบายเรือธงของเขาที่เป็นเรือธงตอนนี้เรือธงหรือเรือไม่ธงผมไม่รู้นะครับนะให้มันสำเร็จให้ได้ไม่ว่าเฟสไหนก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นกลุ่มเปราะไม่บางนะจะได้รับเป็นเงินดิจิตอลแน่นอนทีนี้เขาบอกว่าจะ ห้าพัน จะหมื่นไม่รู้ นะครับไม่รู้ อ่าไม่รู้นะอ่า จะ ห้าพัน หรือหมื่นหนึ่งก็ไม่รู้แต่ที่รู้รู้คือเป็นเงินดิจิทัลไม่ใช่เงินสด นะครับ สามเดือนนี้รัฐบาลจะรอดหรือไม่อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ชะตากรรมของรัฐบาลตอนนี้เนี่ย ผมในฐานะ ไม่ใช่ในฐานะผมในผม ผมพูดใน ในฐานะนักกฎหมายก็แล้วกัน นะผมว่าไม่รอด เออส่วนคนอื่นจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็แล้วแต่นะ เอาแบบตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมาเดี๋ยวสัญญาณมันจะตัดไปแล้วไหมเนี่ย สวัสดีนะครับ เออ เนาะ นะครับเดี๋ยวสัญญาณตัดนี่บอกด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนคลื่นมันมันมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับไม่รอดเนาะ รัฐบาลไปไม่รอดเนาะ อืม นะครับส่วนอีกเรื่องนึง นอกเหนือจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่จะเอามาคุยเรื่องตากใบครับ นะตอนนี้เนี่ยนะพลโทพิสารเนี่ยนะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้กลายเป็น นะครับ นินจาไปแล้วหายไปแล้วนะครับ เช้านี้เนี่ย นะคุณภูมิธรรมออกมาพูดมีความรู้สึกว่าออกมาให้ให้ให้ข่าวกับสื่อนะว่า โหมีความรู้สึกโกรธมาก วันนี้ยังหาตัวนะครับพลโทพิสารเนี่ยหรือสสพิสารเนี่ยคดีตากใบไม่เจอมีวันๆว่าจะหมดอายุความแล้วในวันที่ยี่สิบห้านี้คงพ้นผิดเป็นแน่ คงพ้นผิดเป็นแน่ ประชาชนเริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่าอุ้มกันหรือเปล่า เป็นคนในพรรคเดียวกันนะครับเป็นคนในพรรคเดียวกันแล้ววันนี้หนีเข้ากลีบเมฆไปแล้วเหมือนกับที่หลายคนเขาพยายามตั้งข้อสังเกตว่าจำเลยทั้ง เจ็ดแปด คนคดีตากใบรวมพลโทพิสารนี้จะเป็นโรบินฮูดไปแล้วและเนี่ยภูมิธรรมเนี่ยในฐานะเป็นรมวกลาโหมคุมทหารเนี่ย นะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอันนี้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเขามองว่าภูมิธรรมอุ้มหรือไม่ใช้คำว่าหรือไม่นะแต่ประชาชนรู้นะว่ามันจะหมดอายุความคดีตากใบถ้าช่วยพวกพ้องอย่างนี้นะครับถ้าอุ้มกันอย่างนี้สง่างามที่จะเป็นรมวกลาโหมหรือไม่ วันนี้แค่เรื่องนี้ยังอุ้มกันนะครับแล้วเรื่องใหญ่กว่านี้คุณจะนะครับ อธิบายความกับประชาประชาชนยังไง วันนี้นะประชาชนเขาตั้ง หน้าตั้งตาว่าเฮ้ย จะลงดาบไหมพอสื่อไปถามภูมิธรรมในฐานะรมวกลาโหมก็บอกว่ายังไม่เจอเลยถ้าเจอก็จะมานั่งคุยกันจะมาถามกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคืออย่างเงี้ยไม่สง่างามโดยประการทั้งปวงในฐานะเป็นรมวกลาโหมเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แน่นอนครับ นะเพราะคดีตากใบเนี่ยทหารเป็นจำเลยสังคมนะครับ ทหารเป็นจำเลยสังคมแล้วทหารตอนนั้นก็ดันเป็นสส พรรคเพื่อไทยตอนนี้ด้วยมันเป็นจำเลยสังคมทั้งพรรคเพื่อไทยและเป็นจำเลยสังคมทั้งในเรื่องของทหารและกระทรวงกลาโหมซึ่งมีคนของเพื่อไทยไปนั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่นี่ครับ กลายเป็นโรบินฮูดไปแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยสังคมเนี่ยเขาพยายามกระเพื่อมทำให้มันเป็นกระแส ว่าเขาจับจ้องเลยนะว่าพรรคเพื่อไทยหรือคุณภูมิธรรมเนี่ยนะที่แต่งตั้งมาจะเป็นผู้จัดการรัฐบาลเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหรือเป็นอะไร จะอุ้มพวกเดียวกันเองไหมสุดท้ายวันนี้สื่อไปถามคุณภูมิธรรมนะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเองเนี่ยยังตอบไม่ได้เลยว่าพี่สารอยู่ที่ไหน นะครับสวัสดีคุณหมิวนะครับจากชลบุรีนะครับคุณหมิว คุณพี่สารอยู่ที่ไหน วันนี้ยังตอบสังคมไม่ได้เลย นะครับ ทั้งที่เป็นสมาชิกพรรคเป็นสสบัญชีรายชื่อด้วยนะ นะครับ ประชาชนเขามองเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ ว่าเป็นโรบินฮูดไปแล้วแล้วช่วยกันให้หลบหนีหรือไม่ นะครับ คดีตากใบจะหมด นะครับอายุความไม่กี่วันนี้แล้ว แต่วันนี้ไร้วี่แววเลยนะครับทั้งที่เป็นคนใกล้ตัวเป็นคนในพรรคการเมืองของรัฐบาลเอง ผมว่ารัฐบาลกำลังจะติดกับดัก นะครับเหล่านี้เนี่ยแบบดิ้นไม่หลุด นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆเนี่ยในคดีต่างๆในเรื่องราวต่างๆที่โดนร้องเรียนไปเนี่ยถ้าวันนี้มาโดนตากใบอีกซึ่งเป็นแผลใหญ่ของสังคมไทยมากๆนะครับหลายคนก็มองว่าอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตนะแต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นโศกนาฏกรรมนะครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่สุดเลย นะ ในการที่ทหารเนี่ยใช้อำนาจนะครับเกินขอบเขตตามที่ศาลวินิจฉัยเอาไว้และแทนที่เรื่องนี้รัฐบาลที่สืบอำนาจมาจากสมัยคุณทักษิณ ซึ่งเป็นชุดเดียวกันด้วยนะ เป็นรัฐบาลเจ้าของเดียวกันด้วยนะกลับนิ่งเฉยเรื่องนี้ และปล่อยให้คนที่เป็นจำเลยได้หลบหนีไปจนหมดอายุความ ถ้าเรื่องนี้ เกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆความล้มละลายในเรื่องของความศรัทธากับพรรคเพื่อไทยหมดเกลี้ยงเลยนะครับ